อ่ะคราวนี้เดี๋ยวคนที่เข้ามาทีหลังเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อตอนท้ายนะคะอย่าหลุดไปจากไอ้นี่ละกันคนที่เข้ามาทีหลังอีกสองคนชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรคะ คนที่เข้า
พุทธิพงศ์บุญอินทร์ครับ
ช้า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 ๆเพราะว่าไม่ ทีมนะคือใคร
พุทธิพงศ์
ภาวินีค่ะ
ทีมนะ ภาวินีอ่อนงาม แล้วทีมนะคือใครนะ
พุทธิพงศ์ครับผม
วุฒิพงศ์ครับ
พุทธพงศ์นะคะ สักครู่วุฒิพงศ์ บุญอิน แล้วก็มิ้นมิ้น <coughs> มิ้นมิ้นที่เข้ามาที่หลังชื่ออะไรคะใครรู้บ้างมิ้นมิ้น มิ้นมิ้นคือใคร อืม อ่ะ จากที่ครูตรวจงานนักเรียนไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะบางคนน่ะข้อสามไม่ได้วัดมุมมาแล้วบางคนก็ยังสับสนกับปริมาณเวกเตอร์กับปริมาณสเกลาอยู่ในเฉลยเนี่ยปริมาณเวกเตอร์จะมีความเร่งความเร็วสนามไฟฟ้า แรง นะคะนอกนั้นก็คือไม่ใช่นะคะนอกนั้นก็คือไม่ใช่เพราะฉะนั้นครูตรวจไปเนี่ยนักเรียนก็ไปแก้ไขด้วยเดี๋ยววันนี้เรื่องใหม่ที่เราจะเรียนกันนะคะเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนกันวันนี้เนี่ยก็คือเวกเตอร์ในระบบสามมิติใครที่ได้หนังสือไปแล้วมาซื้อหนังสือไปแล้วก็เปิดไปในหน้าเก้านะคะอยู่ในหน้าเก้า นะคะอยู่ในหน้าเก้า <coughs> อืม อยู่ในหน้าเก้านะคะอ่ะคราวนี้ ถ้าใครที่ยังไม่มีหนังสือก็ดูตามที่ครูบรรยายไปก่อนตอนนี้หน้าจอของนักเรียนเนี่ยเป็นเอ่อภาพองค์ประกอบของเวกเตอร์ในสามมิติใช่ไหมคะ ขึ้นหัวข้อแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าใช่นะคะองค์ประกอบของเวกเตอร์ในสามมิติคราวนี้สามมิติเนี่ยช่างสำรวจเนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะการเล็งระดับนะคะพื้นเนี่ยพื้นที่เรายืนอยู่พื้นโลกที่เรายืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าระนาบ x y นะคะเป็นพื้นโลกที่เรายืนอยู่คราวนี้มิติในด้านความสูงขึ้นไปในอากาศหรือดิ่งลึกลงไปในน้ำหรือในเหวเนี้ยเขาจะเป็นแกน z นะคะเป็นมิติด้านความสูงความลึกนะคะคราวนี้เรามาดูแกนบวกของของเวกเตอร์ทั้งสามแนวแกนนะคะแกน x คือแกนที่เปรียบเสมือนพุ่งมาด้านหน้าพุ่งมาหาเราแต่คราวนี้เนื่องจากหน้าจอและสมุดของเราอ่ะมันเป็นแค่สองมิติใช่ไหมคะมันเป็นแผ่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเขียนให้แกน x มันพุ่งขึ้นมาหาหน้าเราได้มันก็เลยต้องเขียนเยื้องๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น <coughs> แกนที่ตรงข้ามกับแกน x คือแกนลบ x เนี่ยมันจะไปทางด้านหลัง นะคะส่วนแกน y นะคะก็จะเป็นแกนที่มาทางขวามือ แกนลบ y ก็จะไปทางซ้ายมือ แกนความสูงความลึกก็คือแกน z ถ้าขึ้นด้านบนคือเป็นบวกและลงล่างก็คือเป็นอะไรคะเป็นลบนะคะคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีองค์ประกอบของเวกเตอร์ในสามมิตินะคะเราก็จะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง นะคะอย่างองค์ประกอบในแกน x ก็จะมีขนาดของ x ที่เราเรียกว่า เอ เอ็กซ์ นะคะและกำกับด้วยตัวหลังคือ i นะคะ i เนี่ยเป็นเวกเตอร์ขนาดหนึ่งหน่วยบนแนวแกน x i คือเวกเตอร์ขนาดหนึ่งหน่วยบนแนวแกน x ตัวเลขที่อยู่หน้า i ก็คือจะแสดงขนาดของมัน นะคะขนาดของเวกเตอร์ในแนวแกน x นั่นเองอย่างเช่นถ้าเป็น สอง ไอ แสดงว่ามีระยะในแนวแกน x เป็นกี่หน่วยคะสองหน่วยอย่างเงี้ยหรือเศษหนึ่งส่วนสอง i หรือ ศูนย์จุดห้า ไอ อย่างเงี้ยก็คือมีขนาดแค่ครึ่งเดียวขนาดแค่ครึ่งเดียวถ้าสมมุติเส้นตรงที่ครูขีดเนี่ยคือ หนึ่ง ไอ หนึ่ง ไอ เคอร์เซอร์ที่ครูชี้อยู่ตรงนี้ก็คือครึ่ง i หรือ ศูนย์จุดห้า ไอ หรือเศษหนึ่งส่วนสอง ไอ นั่นเอง แต่ถ้าสมมุติขีดยาวมาเพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งก็เป็น สอง ไอ แบบนั้นนะคะ ส่วนเวกเตอร์ในแนวแกน y เราเรียกว่าเวกเตอร์ j ตัวเลขแสดงขนาดของเวกเตอร์ในแนวแกน y ก็คือ ay นะคะเหมือนกันในที่นี้จะเห็นว่าเส้นตรงเส้นนี้ มีขนาดมีขนาดเท่ากันนะคะกับเจ้าเวกเตอร์ i ใช่ไหมแต่เพียงแต่มันพุ่งไปในแนวแกนอะไรคะแกน y ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ayj ส่วนเวกเตอร์ตัวนี้นะคะ หนึ่งหน่วยเท่ากันหนึ่งหน่วยเท่ากันอยู่บนแนวแกนอะไรคะแกน z นะคะเวกเตอร์หนึ่งหน่วยบนแนวแกน z เราเรียกว่าเวกเตอร์ k นะคะถ้า หนึ่ง เค ก็หมายความว่ามี k อยู่หนึ่งหน่วย สอง เค ก็มี k อยู่เท่าไหร่คะสองหน่วยแบบนั้นคราวนี้ถ้าเกิดว่า ax ay az เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลย เราก็สร้างองค์ประกอบขึ้นมาลำดับแรกก็คือสร้างระนาบเนี่ยเส้นประนักเรียนเห็นเส้นประใช่ไหมคะเนี่ยเส้นประเส้นนี้จะขนานกับอะไรคะ ขนานกับแกน y นะคะและมีความยาวเท่ากันเลยกับ ay ใช่ไหมคะเส้นประเส้นนี้ก็ขนานกับแกนอะไรคะขนานกับแกน x นะคะเส้นประเส้นนี้ขนานกับแกน x นะคะ เออพอเราลากเส้นประสองเส้นนี้ปุ๊บเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเขาเรียกว่าระนาบ xy เนี่ยเมื่อครูลากเส้นนี้ขึ้นมา เส้นตรงเส้นเนี้ยขึ้นมาเนี่ยเส้นตรงเส้นเนี้ยเห็นไหมคะที่ครูขยับอยู่เนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นเส้นประก่อนพอครูลากเส้นตรงเส้นนี้ไปปุ๊บเราจะได้เส้นตรงเส้นนี้ว่ามันคือ เอ เอ็กซ์ วาย เอ เอ็กซ์ วาย นะคะเพราะฉะนั้นเส้นทะแยงมุมที่ลากจากจุดเริ่มต้นนะจุดตัดตรงนี้ต้องลากจากจุดตัดตรงนี้นะคะพุ่งมายังฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราเรียกว่าเส้นแสดงระนาบ x y ค่ะ อ่ะ คราวนี้ เอ แซด ตรงนี้ใช่ไหมคะ เอ แซด ตรงนี้ อ่านักเรียนจะเห็นว่าฝั่งเนี้ยก็สูงเท่ากันเลยจากจุดปลายเนี่ยจากจุดปลายของ เอ เอ็กซ์ วาย นะคะจากจุดปลายของ เอ เอ็กซ์ วาย ลากเส้นประขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมคะเส้นประเส้นเนี้ยขึ้นไปสูงเท่ากันนะสูงเท่ากันแต่มันมองในภาพเป็นภาพเยื้องๆใช่ไหมคะเอ่อเมื่อเราลากเส้นประเส้นนี้เชื่อมต่อกันปุ๊บเราก็จะได้องค์ประกอบเหมือนมีระนาบสองระนาบที่ตั้งฉากกันอยู่ถูกไหมคะมีระนาบสองระนาบที่ตั้งฉากกันอยู่คือระนาบ x y นะคะกับระนาบ x y แล้วก็ z ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ เมื่อเราลากเส้นตรงเส้นสีแดงเนี่ยเห็นเส้นสีแดงไหมคะลากจากจุดเริ่มต้นนะคะเนี่ยลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายตรงนี้เราก็จะได้เวกเตอร์อะไรคะเวกเตอร์ A นะคะเราก็จะได้เวกเตอร์ A นะคะเราก็จะได้เวกเตอร์ A ออกมาซึ่งเวกเตอร์ A เนี่ยแหละเกิดจาก เอ เอ็กซ์ ไอ บวก เอ วาย เจ และบวก เอ แซด เค นะคะบวก เอ แซด เค นะคะอ่ะคราวนี้ งงไหม ก็จะมีมุมเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะเวกเตอร์ A คือเส้นสีแดงนี้นะเวกเตอร์ A เนี่ยคือพระเอกของเราเนี่ยเส้นสีแดงวันนี้เราจะวาดรูปเวกเตอร์นะคะแล้วก็หาขนาดความยาวของมันแล้วก็มุมที่มันกระทำกับระนาบ x y เนี่ยเห็นป่ะมุมที่สีแดงเนี่ยมันกระทำกับไอ้เวกเตอร์ตัวสีดำเนี่ยว่ามันทำมุมกันเท่าไหร่นะคะสีดำกับสีแดงทำมุมกันเท่าไหร่เราเรียกมุมนั้นว่ามุมไฟ นะคะซึ่งในหนังสือที่นักเรียนซื้อไปเนี่ยเป็นหนังสือที่เอ่อ ยังไม่เหมือนของครูนะคะนักเรียนอาจจะลากเส้นตรงเส้นนี้เพิ่มไปก็ได้นะคะลากเส้นตรงเส้นนี้เพิ่มไปก็ได้เส้นสีดำนี้นะคะเราจะหามุมไฟกันส่วนซีต้า x คืออะไรซีต้า x ก็คือมุมที่เวกเตอร์ A กระทำกับแนวแกน x เห็นไหมคะซีต้า y ก็คือมุมที่เวกเตอร์ A กระทำกับแกน y และซีต้า z ก็คือที่มุมที่ A กระทำกับแนวแกน z คราวนี้ก็จะมีคำบรรยายความหมายอยู่ด้านล่างเนาะมีความหมายบรรยายอยู่ด้านล่างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ เอ่อถ้าใคร ไม่ใช่ถ้าใครอ่ะทุกคนอ่ะทุกคน จะต้องวาดรูปเนี้ยลงไปนะคะวาดภาพเนี้ยลงไปเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งภาพเนี้ยไปให้นักเรียนวาดนะคะซึ่งไอ้ระยะตรงเนี้ยขอให้ทุกคนเนี่ยวาดให้ใหญ่ๆหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าไม้บรรทัดของนักเรียนเป็นเซนเนี่ยก็ให้เป็นสี่เซนติเมตรนะคะตรงนี้ก็เหมือนกันให้เป็นสี่เซนติเมตรและตรงนี้ก็เป็นสี่เซนติเมตรจะได้ใหญ่ๆหน่อยนะคะอ่ะ คราวนี้ความหมายของมันเนี่ยก็จะเป็นไปตามนี้ นะคะว่า เอ เอ็กซ์ คืออะไรเหมือนที่ครูอธิบายไปแล้ว เอ วาย คืออะไร เอ แซด คืออะไร ซีตา x ซีตา y ซีตา z คืออะไร ส่วน I J K I J K นะคะเวลานักเรียนเขียน I J K เขียนให้ชัดๆบางคนตัว I กับตัว J เหมือนกันเลย I อยู่ในแนวแกน x J เป็นเวกเตอร์อยู่ในแนวแกน y และ K เป็นเวกเตอร์อยู่ในแนวแกน Z นะคะถ้าเราเอามาเขียนองค์ประกอบเนี่ยอันนี้สำคัญ เขียนแสดงองค์ประกอบของเวกเตอร์ในสามแนวแกนจะได้ว่าเนี่ย นะคะ เอ เอ็กซ์ โทษเวกเตอร์ A เนี่ยเวกเตอร์ A เท่ากับ เอ เอ็กซ์ ไอ บวก เอ วาย เจ แล้วก็บวก เอ แซด เค นะคะแบบนี้ ซึ่ง เจ้าเวกเตอร์ A มันก็คือเส้นสีอะไรคะลูกสีแดงเนี่ยใช่ไหมคะสีแดงนี้ที่อยู่ในรูปวันนี้เราจะคำนวณหาซิว่าความยาวของมันเป็นเท่าไหร่และมุมที่มันกระทำกับระนาบ xy สีดำเนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะคะอ่าขนาดของ A คำนวณได้จากสูตรนี้ เวกเตอร์ A เท่ากับ square root เอ เอ็กซ์ กำลังสองบวก เอ วาย กำลังสองบวก เอ แซด กำลังสองนะคะส่วนมุมไฟนี่มุมไฟไอ้ ซีตา x ซีตา y ซีตา z ข้ามไปเนาะเราจะมาหามุมไฟ นะคะอ่าซึ่งเป็นมุมที่เวกเตอร์ A กระทำกับระนาบ xy อันนี้นะคะ มีเพื่อนเข้ามา มีเพื่อนเข้ามานะเดี๋ยวไป ไปพาเพื่อนเข้าห้องก่อน อ้าวไปไหนไปแล้ว อืม กิตติทัศน์เนาะกิตติทัศน์ อ่ะ เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้จดสองสูตรนี้ลงไปนะคะสูตรสีแดงเนี่ยด้านบนนะคะสูตรสีแดงเนี่ยนะคะ หาขนาดกับสูตรการหามุมไฟเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูครูอธิบายตัวอย่างครูอธิบายตัวอย่างเนาะอ่ะ จากเวกเตอร์ U เรามีเวกเตอร์ U เนาะมีเวกเตอร์ U อ่ามีเวกเตอร์ U เท่ากับ สาม ไอ บวก สี่ เจ แล้วก็บวก สอง เค แสดงว่าตอนนี้เรามีเวกเตอร์ u ใช่ไหมคะ ตัวเลขที่อยู่หน้า i j k มันก็ต้องเปลี่ยนเป็น u อ่าอันนี้ตัวเลขที่อยู่หน้า i คืออะไร ก็คือ ux หน้า j ก็คือ uy หน้า k ก็คือ u อะไรคะ uz นะคะอ่าเพราะฉะนั้น ux เท่ากับสาม uy เท่ากับสี่และ uz เท่ากับอะไรคะสองอ่าเขาบอกว่าให้วาดภาพ u ในระบบแกนสามมิติ แล้วก็หามุมที่ u กระทำกับระนาบอะไรคะทำกับระนาบ xy อ่ามาดูนะอ่าคำนวณหาขนาดของ u ได้จากอ่าเห็นไหม square root ขนาดของ u จะไม่มีลูกศรอยู่ข้างบนแล้วนะ เป็นตัว u เฉยๆเรียกว่าขนาด u เท่ากับ ux กำลังสองบวก uy กำลังสองบวก uz กำลังสอง ux เท่าไหร่เนี่ย ux ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้า i เนี่ยสามยกกำลังสอง สามคูณสามได้เก้า uy ก็คือเลขอะไรคะสี่ สี่ยกกำลังสองก็ได้สิบหก uz คืออะไรลูกสอง สองยกกำลังสองคือสองคูณสองได้สี่เอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันได้ยี่สิบเก้านักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์ก็ได้อะไรก็ได้นะคะถอดรูทออกมาบางคนไม่รู้ว่าเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยมีฟังก์ชันเอ่อทางคณิตศาสตร์อยู่นะคะให้ตะแคงในแนวนอนนะคะแล้วมันก็จะได้ออกมา u ก็ถอดรูทออกมา ห้าจุดสามแปด การถอดรากที่สองก็คือหาตัวเลขที่เหมือนกันมาคูณกันแล้วได้ยี่สิบเก้าเนี่ยถ้าเกิดยี่สิบห้าเนี่ยยังง่ายใช่ไหมคะคือห้าคูณห้าพอถอดรูทคำว่าถอดรากที่สองก็คือดึงออกมาตัวหนึ่งห้าคูณห้าก็จะได้อะไรคะก็จะได้อะไรคะได้ห้าใช่ไหมคะอย่างอันเนี้ยมันก็คือเอ่อมันคืออะไรมันคือ ห้าจุดสามแปด คูณกันมันก็จะได้ยี่สิบเก้าแบบนี้นะพุทนะคะต้องลากให้ยาวถึงตรงนี้นะอย่าเปิดประทุนมานะ square root เปิดประทุนแบบ แซด โฟร์ เนี่ยที่กำลังเป็นข่าวในตอนนี้เขียนในแนวตั้งขึ้นไปแล้วก็ลากหลังคามาด้วยนะคะบางคนมีแต่โครงตรงนี้ไม่มีหลังคานะคะเรียก square root เปิดประทุนอ่ะคราวนี้นี่คือขนาดของ u และง่ายๆต่อไปจะเป็นนี่คำนวณหามุมที่ u กระทำกับระนาบ xy นะคะ <coughs> คำนวณหามุมไฟอันเนี้ยไอตัวเนี้ยเราเรียกว่ามุมไฟเนาะสีแดงเนี่ยเราเรียกว่ามุมไฟอ่ามุมไฟหาได้จากอะไรจากสูตร tan arc tan นะคะเรียกว่าสูตร arc tan arc tan อืมนะคะ เขมาพร อ่ะ arc tan เราเรียก arc tan เนาะตรงนี้นะชัดๆหน่อย <coughs> tan ยกกำลังลบหนึ่งเราเรียก arc tan เอา uz ตั้ง เมื่อวานลอกกันไปลอกกันมากลายเป็น u สองนะคะตรงนี้ uz นะคะนักเรียนโอ้โหมี skill การลอกที่แบบว่าเออนักเรียนช่วยดูต้นฉบับนิดนึงมันเป็น z นะคะมันไม่ใช่สอง uz หารด้วย square root ux กำลังสองบวก uy กำลังสองอ่ะแทนค่า uz เมื่อกี้สองใช่ไหม uz สองเนาะย้อนกลับไปดูบางคนคืออะไรว่า uz นะคะตอนนี้ครูกำลังอธิบายอยู่ในตัวอย่างในหนังสือนะคะเนี่ย uz ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสาม เนี่ย uz เนี่ยเลขสองอันนี้ ux อันนี้ uy นะคะอ่า ไล่ไปตาลายไหมคะนักเรียนอ่า <coughs> นะสองหาร square root สามยกกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสอง นะข้างล่างก็เปลี่ยนไปเป็นเก้าบวกสิบหกนะคะเก้าบวกสิบหกได้ยี่สิบห้าเนาะถอด root ออกมาก็ได้อะไรลูก ได้ห้าเอาสองตั้งหารด้วยห้าบางคนนะนักเรียนไม่อยากจะเชื่อเลยคือสองหารด้วยห้านักเรียนไป กดเครื่องคิดเลขอะเอาห้าได้สองจุดห้าเฉยเลยคือไม่รู้ว่าแบบเออโรงเรียนเดิมสอนยังไงอันนี้กดเครื่องคิดเลขเนี่ยง่ายๆนะคะก็คือเอาสองทำไมคะ สองแล้วก็หารเนาะ หาร ปุ่มหารอยู่ไหนเนี่ยต้องใช้ equation เนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ error สองแล้วก็กดปุ่มหารแล้วก็ห้านะคะนักเรียนมันก็จะได้ศูนย์จุดอะไรคะศูนย์จุดสี่ arc tan ศูนย์จุดสี่ไม่ได้ว่าตอบมุม ศูนย์จุดสี่ นะเราต้องไปหาค่า ศูนย์จุดสี่ เนี่ยในตารางภาคผนวกภาคผนวกอยู่ด้านหลังในช่อง tan อ่าเดี๋ยวครูจะให้ดูตาราง ในภาคผนวกหน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะนักเรียน <coughs> ตารางตรีโกณมิติอ่าตอนนี้นักเรียนเห็นตารางตรีโกณมิติอยู่ใช่ไหมคะ อ่าครูขยายให้ดูนะ ขยายให้ดูเนี่ยอันนี้จะอยู่ในหนังสือหน้าท้ายๆอะค่ะสองร้อยกว่าก็จะมีช่องคอลัมน์มุมองศาเนี่ยศูนย์องศาหนึ่งองศาอันนี้ระยะมุมเป็นเรเดียนอันนี้อันนี้ช่างสำรวจน่าจะคุ้นเคยก็คือ สามร้อยหกสิบองศาเท่ากับสอง พายเรเดียนใช่ไหมคะกับ หกจุดสองแปด เรเดียนไงนะคะคราวนี้หนึ่งองศาก็เปลี่ยนตรงนี้ไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็น sin cos tan วันนี้เราจะดูที่ช่อง tan เป็นพระเอกของเราจะมีสองฝั่งนะอันนี้มุมศูนย์ถึงสี่สิบห้าและนี้ก็สี่สิบหกถึงเก้าสิบดูในช่อง tan คอลัมน์ tan เมื่อกี้เนี้ยเราได้ ศูนย์จุดสี่ มาใช่ไหมคะ arc tan ศูนย์จุดสี่ เมื่อกี้เนี่ยถูกไหมคะเนี่ย เราได้ tan ยกกำลังลบหนึ่ง ศูนย์จุดสี่ arc tan แปลว่าเราจะเปลี่ยนค่า ศูนย์จุดสี่ ให้กลายเป็นมุมนะคะเราก็ไปดูอ่าดูซิ ศูนย์จุดสี่ อยู่ตรงไหนหาให้เจอในช่องแทนครูก็มาเจอตรงนี้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์สี่ศูนย์สาม เนี่ยใกล้เคียงที่สุด เห็นไหมลูก เออ ศูนย์จุดสี่ เนี่ย ศูนย์จุดสี่ ถ้านี้ก็เลยไปใช่ไหมคะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เนี่ยใกล้เคียงสุดก็ไปดูข้างหน้ามุมอะไรอ๋อมุมยี่สิบสององศานั่นเองใช่ไหมคะมุมยี่สิบสององศานั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ไปตอบอ่า มุมไฟเท่ากับยี่สิบสององศาแต่อันนี้ทำไมตอบ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เพราะอันนี้มันกดเครื่องคิดเลขมาถ้าเปิดจากตารางเนี่ยเปิดจากตารางมันจะได้ยี่สิบสองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้กดเครื่องคิดเลข arc tan ออกมาหรือ shift tan ในเครื่องคิดเลขนั่นเองถ้าใครมีเครื่องคิดเลขนะคะคราวนี้พอมา มาวาดภาพ U ในระบบแกนสามมิติเออหน้าตาเป็นไง ภาพของ U ในระบบแกนสามมิติเป็นอย่างไรนี่เป็นอย่างนี้นะคะ สาม ไอ ขีดมาข้างหน้าถ้าสมมุติว่าหนึ่งหน่วยต่อหนึ่งเซนติเมตรใช่ไหม ไอเนี่ยก็สามเซน อ่า สี่ เจ ก็มาทางเนี้ยสี่เซนจากนั้นลากระนาบลากระนาบใช่ไหมคะลากระนาบ x y ใช่ไหมคะเส้นนี้จะขนานกันกับเส้นนี้นะต้องเท่ากันนะและเส้นนี้ เป็นไงคะก็ขนานกับเส้นนี้เออมันก็จะเท่ากันได้ระนาบ x y จากนั้นลากเส้นประทแยงมุมขีดมานี่ นะคะ สอง เค ไอ้ตรงนี้ก็คือสองเซนติเมตร เพราะฉะนั้นตรงปลายตรงนี้ก็ต้องสูงขึ้นไปเท่าไหร่ด้วยสูงขึ้นไปสองเซนติเมตรเห็นไหมคะเท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อลากเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นมายังจุดปลายตรงนี้เส้นทแยงมุมก็เป็นเวกเตอร์อะไรนั่นเอง เวกเตอร์อะไรคะเวกเตอร์ u เวกเตอร์ u นะคะเวกเตอร์ u นะเป็นแบบนี้ได้เวกเตอร์ u ออกมานะคะและมุมไฟตรงเนี้ยเนี่ยมุมไฟตรงเนี้ย มันก็คือ มุมที่ เวกเตอร์กระทำกับอะไรนั่นเอง เวกเตอร์ u กระทำกับระนาบ x y เนี่ยไอ้ตรงสีแดงตรงเนี้ย เออไอ้ตรงสีแดงตรงเนี้ย นะคะ อ่า <coughs> งงไหมคะ งงไหมวันนี้ยากไหมยากขึ้นมาแล้วนะ เนี่ย ยากขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น <coughs> แต่ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำได้อ่ะคราวนี้ลองมาดูตัวอย่างหนึ่ง ถ้ามันเป็นลบมั่งล่ะ เวกเตอร์ v เท่ากับ สาม ไอ ลบ ห้า เจ ลบ หก เค เออเวกเตอร์ v แล้วนะเพราะฉะนั้นเลขสามคือ v อะไรลูก v อะไรคะตอบสิ เลขสามคือ v อะไรคะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีใครตอบครูสักคนไหมหลับกันไปหมดแล้วเหรอ หลับกันไปหมดแล้วหรือ ไม่มีเสียงตอบรับ
ยังอยู่ครับแต่ยังงงๆอยู่ครับ
ทีมนะเออช่วยตอบครูหน่อย เวกเตอร์ v เท่ากับ สาม ไอ ลบ ห้า เจ ลบ หก เค เพราะฉะนั้นเลขสามนี่คือ v อะไรคะ เลขสามคือ v อะไรคะ
เอออืมผมดึงอาจารย์คิดไม่ได้เลย
ใครตอบได้ตอบมาเลย
เออ
อาจารย์คะ เพื่อนเข้าไม่ได้ค่ะ
เพื่อนเข้าไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนไม่ได้โหลด
อาจารย์ยังไม่ได้อนุญาตค่ะ
อืม จริงๆครูก็กลับไปที่หน้าจอตรงนี้แล้วก็มันมันก็ไม่มีใคร มันก็ไม่มีใครนะ เออ มันก็ไม่มีใคร ลองเข้ามาใหม่สิ เพราะว่าครูมาเช็คตรงนี้มันก็ไม่มีใครที่กำลังจะเข้ามา เออ ให้เพื่อนให้เพื่อนออกแล้วลองเข้าใหม่ <coughs> อ่าให้เพื่อนออกแล้วลองเข้าใหม่ <coughs> อ่ะสรุปไม่มีใครตอบนะคะ ว่าจะให้คะแนนจิตพิสัยสักหน่อย เพราะฉะนั้นเลขสามคือ vx ลบห้าคือ vy ต้องบอกว่าลบห้านะคะ และลบหกคือ vz นะคะ พอคำนวณหาขนาดของ v ใช่ไหมคะคำนวณหาขนาดของ v อ่ะก็เปลี่ยนเป็น v เท่ากับ vx กำลังสองบวก vy กำลังสองบวก vz กำลังสองแล้วก็ขีด square root คล่อมลงไป นะคะ vx สามใช่ไหมสามกำลังสองก็ได้เก้า vy ลบห้านะคะลบห้านะต้องเอาเครื่องหมายลบมาด้วย พอลบห้ายกกำลังสองก็คือลบห้าคูณลบห้าก็จะกลายเป็นยี่สิบห้ากลายเป็นบวก แต่บางคนไปกดเครื่องคิดเลขลบห้าแล้วก็ยกกำลังสองไม่ใส่อะไร <coughs> ไม่ใส่วงเล็บ ตรงนี้จะกลายเป็นลบทันทีผิดนะคะ ตกมาหลายคนแล้ว สอบตกของครูเหมือนทำได้ไงแต่ตก <laughs> นะคะ แล้วตรงนี้ลบหกยกกำลังสองลบหกคูณลบหกก็กลายเป็นบวกสามสิบหกบวกเลขรวมกันใน square root ได้เจ็ดสิบกดเครื่องคิดเลขถอด root ออกมาได้ แปดจุดสามเจ็ด นะคะ ต่อไปไปหามุมไฟไปหามุมไฟ อ่ะ บอกเพื่อนนะ คนที่เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรครูบันทึกการสอนไว้เดี๋ยวครูจะแชร์ให้นะคะ มุมไฟเท่ากับ arc tan ใช่ไหมคะ arc tan ตรงนี้เป็น vz แล้วนะ ไม่ใช่ v สองนะ square root หารด้วย square root vx กำลังสองบวก vy กำลังสองอ่า vz เป็นอะไร เป็นลบหกเห็นไหมสำคัญตรงนี้ต้องเอาเครื่องหมายลบมา ลบหกนะคะ หารด้วย square root สามยกกำลังสองบวกลบห้ายกกำลังสองเห็นไหมข้างบนยังคงเป็นลบหกเหมือนเดิม ข้างล่างเป็นเก้าบวกยี่สิบห้าไปแล้ว ข้างบนยังเป็นลบหกเหมือนเดิมข้างล่างบวกกันเป็นรูทสามสิบสี่ถอดรูทสามสิบสี่ได้ห้าจุดแปดสามกดเครื่องคิดเลขเอาลบหกหารห้าจุดแปดสามได้อะไรคะได้ลบหนึ่งจุดศูนย์สามใช่ไหมคะอันนี้เราต้องไปเปิดตารางและไปเปิดตารางดูซิอ่าหาตัวเลขหนึ่งจุดศูนย์สามใช่ไหมคะ อืมเนี่ยหนึ่งจุดศูนย์สามเห็นไหมในช่องแทนเนี่ยเจอตรงนี้พอดีก็คือมุมสี่สิบหกองศาไปดูซิคำตอบได้เท่าไหร่คำตอบได้มุม สี่สิบห้าจุดแปดห้าอันนี้คือเครื่องคิดเลขนะคะคือจากเครื่องคิดเลขเนาะแต่จริงๆแล้วมันคือมุมลบสี่ก็คือ สี่สิบห้าจุดแปดห้า เนี่ยแหละแต่พอเราเปิดตารางเนี่ยเราหาแค่ค่าที่มันใกล้เคียงใช่ไหมคะมันก็เลยได้มุมอะไรนะคะได้มุมสี่สิบหกองศาซึ่งถามว่า สี่สิบห้าจุดแปดห้า เนี่ยใกล้เคียงกับสี่สิบหกไหมใกล้เคียงไหมลูกใกล้เคียงแต่อย่าลืมเครื่องหมายอะไรคะเนี่ยอย่าลืมเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายลบเนาะมันจะต้องมีเครื่องหมายลบด้วยนะคะลบ สี่สิบห้าจุดแปดห้า นะคะ สี่สิบห้าจุดแปดห้า องศา อ่ะ โอเค อันนี้คือบรรยายเรียบร้อยไปแล้วอ่ะกลับมาที่